อ่า ครับผู้ที่โชคดีแต่ไม่อยากกอดก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ผู้ที่โชคดีคนแรกนะครับ คุณจุติมาจตุรพักษ์พีครับ
ค่ะ วันนี้จับฉลากนะคะ
ไหน อยู่ไหนเอ่ย
ค่ะ วันนี้ทำบุญที่วัดบ้านละเวียจ้าวันนี้จับฉลากนะคะ
เอ๊ะเคยรถตู้มาตรงถนนรถโตที่เออ อ่า
ถ้าใครโชคดีก็ได้
อ่า
ของรางวัลอย่างดีนะคะ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่มอบเองเลยนะครับถ้าอยากกอดก็กอดเลยนะครับ
จ้า ที่วัดบ้านละเวียนะคะเป็นกำลังใจนะจ๊ะแม่ออนแฟมิลี่นะคะ
ท่านผู้ใหญ่ไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ
ได้รางวัลอย่างสวยมากจ้า
ไปทานแล้วก็มีแรงเยอะนะครับ
ได้ของดีนะคะ
มูลค่าก็ สี่ห้าร้อยแหละนะครับ เป็นแบรนด์อย่างดีเลยนะครับ
อันนี้ผู้ใหญ่นะคะ
กับพี่น้องอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับรางวัลเราเยอะนะครับวันนี้
มอบรางวัล จ้าวันนี้วันดนตานะคะ
อ่าสมใจอย่างใจปรารถนาน้อยน้อยน้อย
น่ารักมากค่ะผู้ใหญ่บ้านละเวียจ้าหมู่หนึ่งนะคะ
ที่อยู่นะ ที่นั่งอยู่มีน้อย อยู่ตรงนี้เนี่ยอยากกอดกอดได้เลยนะครับทั้งหมดเนี่ย ต่อไปนะครับของคุณพี่ตุเล
อันนี้ผู้ช่วย ยงคงงามนะคะนี่ผู้หญิงจ้า
อ่าตุเล โจ๊กเองครับโจ๊กเอง ครับ
อันนี้อบตจ้า อันนี้ผู้ใหญ่นะคะ
ผมจริงครับกอดไหมกอดได้เลยไหม อุ้มไปเลยบอกว่าอุ้มไปเลยอุ้มไปทีไหนก็อุ้ม ใครเอ่ย คุณแม่ปูนหัวประโคครับเด็กปูน
เพื่อนๆอย่าลืมแวะมาชมนะคะ
ปูนหนึ่ง ปูนสอง
ของแม่ออนในที่วัดบ้านละเวียจ้า
เอ๊ะเมื่อแต่ยอมลงเลยเหรอ ยาก อ่าเอาปรบมือเป็นจังหวะเลยครับให้ปูน นี่เดินมาแล้วหลบซ้ายหลบขวาครับหลบหน้าหลบหลัง
มีทั้งผู้ใหญ่
ครับเด็กปูนแบบโอ้ย
อบต ช่วยทุกคนนะคะ
ดูไม่ให้ เสียดุยนะครับเสียดุยมา
ท่านที่มาในวัดนี้จ้า
นะครับนี่เป็นหมอนข้างนะครับเพราะว่ารู้ รู้เหลือเกินนะครับ ว่ายายหมอนคนเดียว ไม่เต้ไม่เต้เด็กจุงเกะค่ะ เอาพี่เลยครับเดี๋ยวมองตรงนี้เลยพี่เลย
วันนี้มอบรางวัลอย่างสวยจ้า
มองตรงนี้เลยอ่าอย่าปูเนาะ ได้ด้วยกันที่เปิดประโยชน์อย่างนะวิธีใช้ใช้อย่างไร
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆของแม่ออนแฟมิลี่นะคะ
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้แม่ออนนะคะ
โอเคครับอ่ะขอเสียงปรบมือเลยครับนี่ ของท่านเลยต่อไปของใคร
วันนี้มีรางวัลใหญ่มากจ้า
ของพี่เกียรติครับพี่เกียรติครับอ่านี่ครับพี่เกียรติบอกว่า วันนี้
วันมอบรางวัล
ได้สมัยโสดด้วย
วันโดนตานะคะ
อ่าใครเอ่ยครับ
ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ช่วยก็ใจดีมากค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่นะคะ
โอ้โห
จ้าสวัสดีค่ะ
เลย พ่อหัวไปเลยเชิญครับนี่มาแต่เอง
หน้าเจอกันใหม่นะคะ บายบายจ้า
ผมเมื่อกี้ลืมให้ก่อนเกิดเชิญนะครับอ่า